สวัสดีครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผมในช่อง PK GAME นะครับ วันนี้จะมาแนะนำ อีมูที่เล่นเกม PC บน Android กันนะครับ ก็ไปเริ่มกันเลยนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ก็เข้า Home นะครับ แล้วก็พิมพ์ไปว่า GameHub นะครับ แล้วเลือกเป็นเอ่อลิงก์แรกนะครับ กดเข้าไปได้เลย พอเข้ามาเจอหน้านี้นะครับ ก็ให้กดปุ่มสีขาวๆนะครับ Android Download นะครับ กดโหลดได้เลยนะครับ อ่าผมก็จะกดเข้าไปดูนะครับ สถานะการดาวน์โหลดว่าโหลดถึงไหนแล้วนะครับ อ่าตอนนี้เน็ตมันน่าจะช้านะครับแต่ผมตัดไปตอนโหลดเสร็จเลยแล้วกันนะครับ โอเคนะครับ ก็โหลดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็กดจิ้มเข้าไปได้เลยนะครับ เพื่อทำการติดตั้งแอปนะครับ กดติดตั้งนะครับ พอติดตั้งเสร็จแล้วเราก็กดเปิดได้เลยนะครับ พอเข้าแอปมานะ แอปจะเป็นแบบแนวนอนนะครับ ก็ต้องมีการล็อกอินอะไรด้วยนะครับสำหรับผมจะล็อกอินด้วย Google นะครับ เพื่อนๆสะดวกล็อกอินตัวไหนก็เลือกได้เลยครับโอเคนะพอเราล็อกอินได้แล้วนะครับ มันก็จะพาเรามาหน้านี้นะครับ ที่แถบด้านบนนะครับ ให้คลิกคำว่า My นะครับ อ่าส่วนหน้านี้นะครับจะเป็นหน้าที่สามารถ Import เกมของเราเข้าไปได้นะครับ เกมก็เป็นเกมเอ่อ PC นะครับ ต้องไปดึงมาจากในคอมก่อนนะครับ ไฟล์เกมติดตั้ง PC ก็มีหลายแบบนะครับ มีทั้งแบบว่าโหลดมาแล้วต้องต้องติดตั้งอีกทีนึง กับแบบที่ว่าโหลดมาแล้วเล่นได้เลยนะครับ อันนี้ก็อยู่ที่เพื่อนๆนะครับ ว่าโหลดมาแบบไหนนะครับ เดี๋ยวผมจะต่อคอมนะครับ แล้วก็ดึงเกม PC ลงมานะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวไปต่อคอมกันครับ โอเคนะครับ ก็มาอยู่กันที่คอมพิวเตอร์นะครับ เดี๋ยวผมจะเอาเกมสักเกมหนึ่งนะครับ ดึงเข้าไปในโทรศัพท์ แล้วก็ไปลองติดตั้งให้ดูนะครับ ส่วนเรื่องเกมนะครับ ผมอสอนไม่ได้นะครับ สอนโหลดไม่ได้เพราะว่ามันจะผิดกฎให้เพื่อนๆไปหาโหลดกันเอาเองนะครับ ผมสอนไม่ได้จริงๆ ก็ผมก็จะมีอยู่แล้วนะครับ ใครเป็นไฟล์ zip นะครับ หรือว่าเป็นไฟล์ WinRAR นะครับ ก็ให้แตกไฟล์ออกมาก่อน แล้วก็เข้าไปดูว่าแตกไฟล์เรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นแบบนี้เป็นโฟลเดอร์อย่างนี้นะครับ ไฟล์เกมนี้ก็อยู่ที่ประมาณหกจิกกว่าๆนะครับ เป็นเกมอ่า Street Fighter X Tekken นะครับ ก็เป็นเกมต่อสู้ แล้วผมเสียบโทรศัพท์ต่อเข้ากับคอมพิวเตอร์ก่อนนะครับ โอเคนะครับ เสียบต่อเข้าไปแล้วนะครับ แล้วก็เลือกเป็นการถ่ายโอนไฟล์นะครับ ผมใช้เป็น Poco เอฟ สาม นะครับ เครื่องนี้ในการทดสอบ อ่า เดี๋ยวดูพื้นที่หน่อย พื้นที่ผมเหลืออยู่ที่ สิบห้า จิก อ่า พออยู่นะครับ ผมก็จะเข้ามาในโทรศัพท์นะครับ แล้วผมก็จะตั้งชื่อโฟลเดอร์ไว้โฟลเดอร์หนึ่งนะครับ เป็น สำหรับเก็บเกม พี ซี ของผมนะครับ ที่ว่า พี ซี ไปเลยนะครับ โอเค ตั้งชื่อเสร็จก็ ดึง เกมเข้าไปเลยนะครับ ก็ตอนนี้ก็รอโหลดไปนะครับ ความเร็วความอะไรก็อยู่ที่คอมกับโทรศัพท์ของ เพื่อนๆนะครับ โอเคนะครับ โอเคนะครับ ก็โหลดเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในนะ โอเค ไฟล์ก็มาน่าจะมาครบ ก็เดี๋ยวเราไปดูในโทรศัพท์ต่อกันเลยนะครับ โอเคนะครับ ก็กลับมาที่ อีมู ของเรานะครับ เดี๋ยวเราจะไปติดตั้งเกมกัน ให้เลื่อนมาทางซ้ายสุดนะครับ แล้วก็เลือก Import พี ซี Game นะครับ กดเข้าไปเลย อ่า ตรงนี้จะให้เรากดอนุญาตการเข้าถึงไฟล์นะครับ ก็กดอนุญาตไปนะครับ พออนุญาตแล้วนะครับ ก็จะเข้ามาถึงหน้านี้นะครับ เราก็ไปเลือกโฟลเดอร์ พี ซี ของเรานะครับ ที่ลงเกมเอาไว้นะครับ ก็เลื่อนลงไปนะครับ โอเคครับ เจอแล้วนะครับ ก็แตะเข้าไปได้เลย อ่า แล้วก็กดคลิกเข้าไปอีกนะครับ ชื่อเกม อ่า อีมู ตัวนี้ครับ ก็จะอ่านเป็นพวกไฟล์ อี เอ็กซ์ พี นะครับ เราก็ไปหาไฟล์เกมที่เป็น อี เอ็กซ์ พี ของเรานะครับ อ่า อย่างเกมนี้ครับที่ผมโหลดมา น่าจะเป็นเกมที่แบบไม่ต้องติดตั้งนะครับ เป็นแบบว่าเกมที่เล่นได้เลย แล้วก็ติ๊กเข้าไปที่ชื่อเกมได้เลยครับ ที่มันเขียนว่า อี เอ็กซ์ พี นะครับ ก็จิ้มเข้าไปได้เลย ในส่วนตรงนี้นะครับ ก็รอให้มันโหลดแป๊บหนึ่งนะครับ มีภาพมีชื่อขึ้นครบ แล้วเราก็กดปุ่มสีขาวได้เลยที่เป็นภาษาจีน พอกดปุ่มสีขาวเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะเด้งเข้าหน้านี้ อ่า แอปก็จะทำการติดตั้งนะครับ ดาวน์โหลดพวก driver พวกเฟิร์มแวร์อะไร ให้เราอัตโนมัตินะครับ ก็รอดาวน์โหลดไปนะครับ รอให้โหลดให้เสร็จทุกอันเลยนะครับ โอเคนะครับ ก็โหลดเสร็จหมดทุกตัวแล้วนะครับ ที่ต้องต้องใช้นะครับ ก็โหลดเสร็จหมดทุกตัวเลย ก็กดย้อนกลับออกมาได้เลยนะครับ เพื่อไปดูเกมของเรานะครับ เกมก็จะโผล่ขึ้นมาที่หน้าจออย่างนี้เลยนะครับ ถ้าเราจะเล่นนะครับ ก็คลิกเข้าไปที่รูปเกมได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะ test เลยนะครับ โดยที่ไม่ตั้งค่าอะไรนะครับ เพราะว่าเขาน่าจะตั้งค่ามาให้เราแล้ว ในส่วนตรงนี้นะครับ เขาก็น่าจะทำการ ติดตั้งหรือว่า ดาวน์โหลดอะไรเพิ่มเติมนะครับ อ่าพอโหลดเสร็จปุ๊บนะครับ มันก็จะเด้งเข้าเกมให้เรานะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นหน้าโหลดเกมให้เรานะครับ รอลุ้นไปสักครู่นะครับว่าได้หรือเปล่า อ่า เข้าอย่างนี้แปลว่าน่าจะได้อยู่นะครับ เดี๋ยวจะมีพวก เอฟ พี เอส อะไรขึ้นตรงมุมล่างซ้ายของเรานะครับ อ่า เอฟ พี เอส ขึ้นมาแล้วนะครับ แปล แปลว่าน่าจะเล่นได้นะครับ เราลุ้นว่ามีภาพเข้าหรือเปล่า โอเค ภาพมานะครับ ก็น่าจะเล่นได้เลยนะ ไม่ได้ตั้งค่าอะไรเลย เดี๋ยวผมจะตั้งค่าให้ภาพมันเต็มจอนะครับ โดยการคลิกย้อนกลับนะครับ มันจะมีเลือกที่ฟันเฟืองนะครับ ด้านล่างสุดนะครับ แล้วก็กดที่ว่า full screen นะครับ อ่า ติ๊กไป พอติ๊กเสร็จนะครับ เราจะเพิ่มปุ่มเข้ามาที่หน้าจอนะครับ ให้เลือกที่รูปจอยสติ๊กข้างบนนะครับ เป็นคันโยก ติ๊กอันแรกนะครับ ให้เป็นสีฟ้า แล้วพวกจอยอนาล็อกอะไรพวกปุ่มอะไรเงี้ย มันจะ มันจะโผล่ขึ้นมานะครับ อ่า พอติ๊กแล้วจะขึ้นมาแบบนี้นะครับ โอเค เราไปลองเล่นเกมกันนะครับเกมก็ถือว่าลื่นพอสมควรนะครับ เพราะว่าไม่ได้ตั้งอะไรเลยนะเนี่ย เดี๋ยวเราผมไปลองเล่นแบบสู้กับคอมดูนะครับ อ่า ตรงนี้ก็เลือก เลือกตัวนะครับ อาจจะมีบั๊กมีอะไรนิดหน่อยนะครับ แต่มันเล่นได้อยู่นะเนี่ย ตรงเลือกตัวนะครับ ภาพอาจจะไม่ขึ้นนะครับ แต่แอนิเมชันโผล่ขึ้นมาให้ดูอยู่นะครับ เราไปดูตอนที่ อ่า เลือกตัวเสร็จแล้วนะครับ แล้วก็เลือกด่าน แล้วก็เล่นได้เลยนะครับโอเคนะครับ มาแล้วครับ ก็ภาพมาค่อนข้างครบนะครับ ความลื่นก็อยู่ที่ประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ ห้าสิบ ประมาณนี้นะครับ เอฟ พี เอส นะครับ อ่าครับ ลื่นอยู่นะ นี่ไง ลื่นอยู่ มีกระตุก มีแหลกนิดหน่อยนะครับ ไม่เป็นไร เล่นได้ ถ้าต่อกับจอยนะครับ โอ้โห มันมาก ก็ประมาณนี้นะครับ ใส่ทงใส่ท่าอะไรได้หมด นี่ครับ ลื่น ลื่นตามวิดีโอเลยนะครับเกมอื่นต้องไปลองดูกันเอาเองนะครับ ลอง ลองเทส ลองอะไรดูกันเอานะครับ ก็ผมมาแนะนำประมาณนี้นะครับ เดี๋ยว ใครสนใจก็ลองโหลดไปลองเล่นกันดูนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เล่นได้ โอเค ตายแพ้เลย ก็เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับผม คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ ขอบคุณครับ